เอาจริงๆก็เป็นการกลับมาถ่ายรูปในรอบ สอง ปีที่รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ คือวันนี้เราตัดสินใจว่าเราอยากทำ vlog เกี่ยวกับแบบการถ่ายภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะหลังจากที่เต้อะเออหายไปทำ cover ทำอะไรมานานอะไรเงี้ยครับผมเต้ก็อยากกลับมาจับกล้องอีกสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการแบบฟื้นวิชาด้วยซ้ำเรารู้สึกว่าหลายๆครั้งที่เราได้จับกล้องมาถ่ายรูปอะเหมือนเรามีชีวิตชีวาเออเวลาเราได้ทำสิ่งที่เราชอบอะเรากลับมีความสุขเรากลับรู้สึกว่าการถ่ายรูปก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เต้แบบฮิวใจอะอืมเราจะพาทุกคนไปที่งาน Bangkok Design Week นะครับงาน Bangkok Design Week เนี่ยตามที่เราเข้าใจนะแต่ไม่แน่ใจว่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะฮะ
คือเขาจะรวมงานดีไซน์แทบทุกแขนงนะครับผมมาจัดแสดงไว้ตามจุดต่างๆของกรุงเทพครับ
จัดกระจายอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับคือเต้นะไปจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไปรษณีย์กลางบางรักเนาะซึ่งแบบตื่นเต้นมากๆในการจับกล้องอีกครั้งหนึ่งในรอบสองปี
บูธแรกที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นบูธของแสนสิรินะครับซึ่งเราจะเห็นเจ้าตัวเนี้ยตั้งเป็น installation อยู่ข้างหน้าเว้ยแล้วพอเราเข้าไปใน detail จริงๆอ่ะเธอมันทำมาจากผักหรือพวกพริกอะไรพวกเนี้ยเป็นกลิ่นแบบเป็นเขียวๆว่ะแต่มันก็เป็นอะไรที่มันว้าวนะและมีการจัด
จ้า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 
exhibition แสดงภาพถ่ายของคนที่ได้ร่วมโครงการกับแสนสิริไว้ด้วยนะครับผม
ก็จะมีบูธหลายๆบูธเนาะไม่ว่าจะเป็นของแสนสิริก็ตามหรือว่าของ เอ พี ก็ตามอะไรเงี้ย
บูธของ เอ พี นะครับบอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่สีแล้วเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบมันมาจากหนังไซไฟอ่ะและจุดต่างๆในบูธนี้นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยเอากระดาษนะครับผมไปสแตมป์บัตรนะครับให้เป็นรูปแบบนี้นะฮะสามจุดเพื่อนำไปแลกกาชาปองนะครับผมใครได้ลายไหนบ้างก็จะไม่เหมือนกันนะครับเปิดเข้ามาเนี่ยบอกได้เลยว่าน่ารักมาก
คิมิโนโตะ
หมายถึงมึงว่าหน้าเหมือนกูได้นอนป่าวะกูจะได้ขอ
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของงานนี้จริงๆเลยนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบเดินจากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ยเราจะได้เห็นความสวยงามของกรุงเทพในอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับมันกลายเป็นว่าเฮ้ยซอกนี้ตึกนี้มุมตรงนี้มันสวยมากๆอะไรเงี้ยเออมันทำให้คนที่ถ่ายรูป street หรืออย่างแบบคนที่ชอบถ่ายรูปอะอยากมาถ่ายอะ
เนี่ยอย่างข้างหน้าอาคารตรงเนี้ยสีสวยมากอยากถ่ายจังสวยอะ
แล้วตัวนี้เป็นของเจ๊เตยไหมเนี่ย
ไม่ได้ไป
เอ๊ะมัน
โต๊ะหินอ่อนที่เขาวางไว้ตรงกลางห้องอะ ตอนแรกจะนึกว่าเป็นโต๊ะหินอ่อนแบบโต๊ะหินอ่อนของจริงเว้ยพอเราไปจับเอ้ยมันคือผ้าที่เขาทำขึ้นมาให้มันมีความคล้ายคลึงกับโต๊ะไม้หินอ่อนที่เราเคยรู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วพอพอเรานั่งไปอ่ะมันมีความนิ่มมันมีความ comfy มันมีความแบบ ดีไซน์ต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้เออเป็นเก้าอี้อีกดีไซน์หนึ่งที่สามารถตั้งในอาคารแล้วดีไซน์สวยมีความเป็นไทยโห เธอเข้าใจป่ะว่ามัน เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันไปไกลมากเว้ยคือฉันอะอยู่ในแบบ อยู่ในอยู่ในถ้ำมานานมากอะ เออ ไปไป ไอสัตว์
ไอ้ร้านข้าวเมื่อกี้นะที่
เดินมาเรื่อยๆแถวๆโรงแรม River City นะครับผมแล้วก็จะเจอกับบ้านเลขที่หนึ่งครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดจัดแสดงอีกจุดหนึ่งนะครับผมกับแบรนด์สิริวัณณวรีนะครับ
มึงหลบทำไมวะ
ข้างในก็จะจัดแสดงผลงานของทางแบรนด์นะครับผมบอกได้เลยว่าทุกชิ้นสวยมากๆนะครับแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปข้างในอีกอันหนึ่งที่ให้เราเนี่ยเข้าไปดูด้วยว่าเวลาเขาปักงานกันเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างนะฮะซึ่งเอาจริงๆน่าเก็บเอาไว้ทุกชิ้นเหมือนกันนะเพราะมันแบบ มันสวยมากๆครับทุกคนเอาจริงเต้เป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้ด้านแฟชั่นเยอะแยะมากมายอะไรแต่ว่าพอเราเห็นด้วยตาเนื้อเรารู้สึกว่าเออมันเป็นผลงานที่แบบมันละเอียดมันละเมียดละไมมันวิจิตรมันตระการตาไปหมดเลยครับ เดินกันมาไกลพอสมควรนะครับ มันก็จะมีร้านเกี๊ยวซ่าหน้าเปิดร้านหนึ่งที่เต้ชอบแวะมามากๆเลยนะครับผม และร้านนี้ก็มีชื่อว่าเฟิงจูนะครับ เป็นร้านเกี๊ยวซ่าที่เอาตรงๆนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดมานานแค่ไหน แต่ว่าร้านนี้คืออร่อยมากๆนะครับ โดยที่มันมีบะหมี่อู่ฮั่นที่เป็นแบบของชูโรงของร้านเนี้ย ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวๆ River City อ่ะ ก็อยากให้มาลองเหมือนกันนะ เพราะมันอร่อยจริงๆ มันอร่อยมาก
สามสอง ไม่มันสีสีตรงนี้ตึกอ่ะ ว่ามันสวยดี นอนในห้องอยู่ดีๆ ไม่น่าเอาหญิงมาทรมาน
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เต้ด้วยนะครับผม และก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเต้ไปด้วยนะครับ
อ้าว
เพื่อรอคลิปต่อๆไปนะฮะ
อ้าวปิดอ่ะ
ยังไงวันนี้นะครับผม itisTAE ก็ต้องขอลาไปก่อนกับภาพเซตสุดท้ายที่เราถ่ายกันเอาไว้นะครับผม
อ้าว เสียใจอ่ะ
หลังจากคลิปนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ